หน้าล้างได้เบิดลูก
สบายดีจ้ะพี่น้อง สบายดี FC ทุกคนพี่น้อง
ไปหยัง จะมาให้น้อง
ได้ของกินมาแต่กรุงเทพจ้า
ของฝาก
ของอันคุณแม่พุทธา
โดย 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 โดย
เพิ่นฝากมาเฮ้อนำแม่คิงคำ
โดย แม่คิงคำมาฮอดแล้ว
แม่น มาฮอดแล้ว ข้าวโขบคนละสองถุง แล้วกะหมูอันนี้แบ่งกันคนละครึ่ง เพิ่นซื้อให้ถุงหนึ่ง
อ่ะฮะ ทอนเงิน
ของฝากเพิ่น
ใส่ถุงยางให้หลานเฮ้ย สบายดีพี่น้องทุกคน อยู่ดีมีแฮงทุกคนพี่น้อง ป๊าด ของฝากแม่ใหญ่พุทธาได้นี่เนาะ
ข้าวโขบน่ะมันสิเป็นแผ่น แต่ว่าเต็ง เขาเจ้าเต็งมานำรถน่ะเด้ มันก็เลยมุ่นแม่เฒ่าเอ้ย
ขอบใจเด้อแม่พุทธาเอ้ย อยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพเข้มแข็ง มั่นยืนรุ่งเรือง สุขกายสุขใจ
แซ่บได้
การละงานเด้อแม่เด้อ มาฮอดจอดเถิงแล้วแม่เอ้ยนี่ ฮอดแล้ว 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 เพิ่งบ่ได้สิมาเนาะ
เดี๋ยวมานอนว่าแล้วกันสิสอดแจ้ง
โดย โดย เอาสอดแจ้งโคโลได้เข้ามาบาดนี้
วาย <laughs> ตายแล้ว
ฮอดแล้วแม่เอ้ย หมูยองก็ฮอดได้นี่ ผมขอบใจเด้อแม่เด้อ
อาเต้กินเพิ่นน่ะ หมูยองเพิ่นน่ะ
กินเฮ็ดทาน สร้างกินสร้างทานเนาะ รุ่งเรืองทางการละงานเนาะแม่
กับอัน เอ้ย กับขนมปัง เอาลงมาก็หยาๆ เฮาก็กินน่ะ รสช็อกโกแลตนี่ จะว่ามาอยู่พี้อยู่เด้อ
มาอึกอักอึกอักอยู่บ่ โอ้ย เฮาก็พอเนาะ เอาเฮ้ย เฮ้ย เอาเฮ้ย อ่ะ ซิม ซิม เฮ้ย โอ้ย แม่ใหญ่พุทธาด้านนี้นะ
แซ่บ ขนมมันข้าวโขบ
ขนมมาแต่นอก
เออ มาแต่เมืองไทย
มาแต่เมืองไทยพุ้นได้พี่น้อง
เออ ก็มาแต่นอก
บ่ห้ามไปไสซั่นนี่
ปิ้ง
เทิงบ่ ปิ้งยังบ่ทัน
ปิ้งปลาเค็ม
จะขี้ขาวแล้ว
ปลาส้มกินแล้วหรือยัง บ่กินบ่ กินไหม
ปลากรอบ ปลากรอบ หมูยอ หมู
กินเด้อ กันอยากเด้อ
เฮากินแล้ว
เฮากินนะ
เฮากินขนมแล้ว บ่แล้ว
เพิ่นเฮ็ดเองเลยนี่เนาะ
อันนี้นะ
บ่ เราซื้อเอา
พี่เฮ้ย มาพี่เฮ้ย มาพี่ มา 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 มาเตียงพี่เฮ้ย มันฮ้อนเฮ้ย
ป้าไปใส่ละ ป้าดำไปใส่ละ
ป้าเมื่อเลย ไปสิเมื่อเลย
คือเมือไวแท้
เมื่อช่วยเด้ เขาเคาะเด้ เคาะกระลักมาแลง ตอนแลงมื้อนี้สิให้เพิ่นไปไล่ยามมื้อแลง
ไปไล่
เออ ไปไล่เขายามมื้อแลง อันตะเว็นบ่ทันตกขนาดนั้น กินได้มาให้ปับก็กินปับได้พี่น้องเอ้ย ฮอดปับก็กินปับโลดนี่
มีแต่เธอได้เนาะ บัดนี้ไล่เขาคอก
แม่นนะ ไล่ก็ไล่
ผัวก็บ่อยู่เลยเนาะ
ไล่ก็ไล่ เฮ็ดเองสู้เองนะ เมียมันใกล้กว่าสิ มันกระถึกอยู่
สอหัวใจบ่
หัวใจ
เดี๋ยว FC ถาม ได้ยินเฮาเว้าแว่วๆ เด้ เฮาโทรบอกอีแม่แล้ว FC ถามว่าเกิดอิหยังขึ้น เว้าอิหยังคือบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวแต่สาวซุย มันจะเว้าอิหยังวะ ผู้อยากฟังก็อยากฟัง เฮาโทรบอกกันอีแม่เด้ อยู่ปากเซน่ะ เพิ่นละฟังบ่ฮู้เรื่องเพิ่นว่า ผู้ใดถืกจับลุงเฮานี่แหละพี่น้อง อ้ายแม่เฮาเนาะแม่เฒ่า
แม่น
ลูกเอื้อยลูกน้อง
ลูกเอื้อยลูกน้องแล้ว
กับผัวป้าดำหั่นล่ะพี่น้อง
เฮ็ดจังเพิ่นบ่เฮ็ดจังเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย สิได้สิถูกจับถูกผูกเนาะ บ่มีเรื่องมีราวก็ได้สิไปจับไปผูก อยู่ซื่อๆ มันบ่จับบ่ผูกได้คนเฮา
แม่นหั้นแหละ
ทำดีนะพี่น้องเอ้ย
อยู่ดีๆ ก็สิไปจับก็บ่แม่นแล้วเนาะ
จับกันบ่แม่นนะ ล้างมือก่อนนะ
บางคนผู้เพิ่นว่าเข้าใจเพิ่นก็ โอ้ย สงสารป้าดำเด้ เพิ่นว่า
สงสารอยู่เด้ ทั้งสงสาร ทั้งสงสารป้าดำก็สงสารนั่นแหละ เฮ็ดได้ ดีแท้นำลูกนำผัวน่ะ เฮ็ดได้ผัวก็เป็นแบบนั้น
ผัวบ่ดีนำเนาะ
ผัวบ่ดีนำ
สุดดีนำป้าดำพี่น้อง นำลูกนำผัวน่ะ
ดีเป็นหม่อยๆ ก็ยังเฮ็ดได้ ก็บ่ดีเนาะ
ตาเพียงเอ้ย พ่อมึง เว้านำผัว
นำผัว เป็นหม่อมๆ ก็เฮ็ดได้ เป็น มาซิมๆ พี่น้องมา หมูหยอง หมูหยอง
กินกับข้าวได้พี่น้องเอ้ย
เอาข้าวนะ
เจ้าก็มักบ่แม่น
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกันแซ่บๆ เด้อพี่น้อง บ่รู้ว่าบ่ได้กระโตกกระเตี้ยวเลย
อาหารยายเขียว
กินง่ายๆ สบายพี่น้องเอ้ย บ่จังฮ้อนจังร้อนพี่น้องเอ้ย สารพัด
ฮ้อนเรียนแล้ว
เว้าให้ฟังอยู่ แม่บุตาเพิ่นเว้าให้ฟังอยู่
หาก็ขึ้นป้านำแม่กินข้าวมาค่ำนี่นะ
แม่กินข้าวมื้อนี้ครับ
สงสัยพู้นแหละ เอื้อยอันทิพย์ลงมาพู้นแหละ จักยามใด ประมาณ 10 กว่ามื้อพู้นจักแหละ เฮาก็ยังบ่ได้ถาม เพราะว่าเอื้อยยังสิลงมาอยู่ เขาเอื้อยทิพย์ เพิ่นยังสิลงมาเบิ่งเฮือนเบิ่งซาน เพิ่นมาขึ้นเฮือนนำบ่หรือจั่งใด เฮาก็ยังบ่ฮู้
ฮอดคันได้เฮือนเพิ่นก็แล้วแล้ว
แล้วก็แล้วแล้ว
ฮ้อนพี่น้อง เอ้ย ประเภทเช็ดตัวตลอด อากาศอบอ้าวบ้านเฮา
สุดยอดฮ้อนเนาะ ฮ้อนแฮงอีหลี
เฮ้ย มา มา คนใจดีใจกว้างเนาะ คนกินคนทานดีแต่แม่พุทธบ่แม่นเว้าได้
เขาเพิ่นมา บ่ได้จังหวะ เพิ่นมาซื้อของ เพิ่นทันได้จ่ายเงิน เพิ่นว่าเซ็นไว้ก่อน
เอามาพุ้น เขาก็มีเพิ่นมา กิน
อาหารแม่ใหญ่เขียวมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
อาหารชาววังเลยนี่พี่น้อง
ชาววังก็ชาววัง
อาหารชาววังเลย
ขึ้นมา
หมูยอ
หยอง
หมูหยอง
หมูหยองเหมือนหมูยอ
แล้วห่อปากก็สิมาปรับเป็นนั่นเนาะ บางตรงเนาะ
เขาลงมาส่งให้บ่
เฮาขึ้นไปเอาหว่างหนึ่ง แต่กี้เพิ่นจะลงมาส่งให้เอง แล้วเพิ่นนอนลืมตื่น เพิ่นเมื่อยนั่งรถ โทรลงมาก็เลยขึ้นไปเอาเอง
มีแต่อย่างแซ่บๆ แต่แม่เอ้ย
ข้าวโขบก็แซ่บกว่าของบ้านเฮาอยู่ดอกแม่เฒ่าเอ้ย
เออ ก็แม่น
เพิ่นเขาเจ้าเฮ็ดเข้มข้น
เข้มข้น
บ้านเฮายังยายใส่พอแลดๆ แต่ว่ามันบ่เป็นตากินตาหยำนะ ก้อนเฮาแผ่นกระตูกนี่ก็น้ำตาลโห้ยน่ะ
ประหยัดน้ำตาล
แนมจนสิบ่เห็น บัดอันนี้ของเขาเจ้าก้อนน้อยๆ มีแต่ตอนน้ำตาลขลุขลุอยู่ กินมันก็แซ่บ
ประหยัดต้นทุน
แกพร้อมกินนำพี่น้องเอ้ย
กินกับข้าว ข้าวฮ้อนๆ แซ่บหั้นแหละ มันจะออกหวานๆ แม่นจ้ะแม่เฒ่า
มันก็หวาน หมูหวาน เพิ่นเฮ็ดอะไรเลยเฮ้ย แม่พุทธาเฮ็ดเองเลยเนาะ
บ่ ลาวซื้อเอาคือว่า
เพิ่นซื้อบ่
เขาเจ้า แม่นเขาเจ้าสีกหมูแล้วไปทอดบ่
บ่แม่น สิเว้าสู่ฟัง
อ้าว เว้า
เว้าเบิ่งดู
ย่างหมูนี่ ย่างมันแหมๆ มันสุก แล้วก็ไปปั่น ไปปั่นตีให้มันแตก
โอ้ มาปั่นเลยพี่น้องเลย
ไปปั่นตีให้มันแตก มันก็เป็นหมูยอง
โอ้ มันพออยู่ มันขอบเลย
มันแซ่บยังวะ
มันก็เป็นหมูยอง หมูแยงเขาเจ้า
เห็นบ่ มันจังแตกหักน่ะ รถเขาเจ้าเครื่องของเต็ง
เนื้อหมูบ้านเฮาราคาหนึ่ง เอาไปเฮ็ดเอาก็ได้เนาะ
เฮ็ดบ่เป็นนะ เฮ็ดบ่คือเขาเจ้านะ
ย่าง
ถ้าบ่เชื่อลองเฮ็ดมันก็มันสิคือเขาเจ้า
แล้วก็ไปปั่น ย่างแห้งๆ
สงสารหลานอยู่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดได้แหละ เอาเพิ่นปลาดำกันเนาะ
ชีวิตก็บ่แม่นสิสำบาย ทุกข์ยาก สู้มาเนาะ เฮาซุมเฮาผู้เห็นน่ะนะ พออยู่แต่นำเอื้อยนำน้อง ได้อยู่ได้กินกัน
ได้อยู่นำเอื้อยนำน้องเนาะ มีเอื้อยมีน้อง ผู้นั้นผู้นี้เอาให้อันนั้นอันนี้ก็ได้
มันหอม ของอยู่ของกินมันหอม รสชาติมันหอม ดมกว่า
หอมอยู่เฮ้ย
มันทำมันแข็งก็ดีอยู่แล้ว
ไปไสก็บ่มีความสุขนำหมู่บ่
หอมแบบนุ่มๆ
เรื่องราวก็คือหึงหวงเมียหั่นล่ะพี่น้อง หึงหลายจนเป็นเหตุ
แม่นแล้ว หึงบ่เข้าทหารก็ได้ ย้อนทำความบ่ดีเนาะ ว่าซั่นซะ แม่น ก็ไปเป็นแบบซั่นว่าซั่นซะ
เฮ็ดแนวบ่ดีเข้าไป มันก็เป็นหลอนเป็นแหลนไป เป็นหึงเป็นหวงไป
ร้อนประสาทร้อนก็เป็นไปแล้วคนเฮา
ทั้งที่เมียน่ะฮักแท้เดียว ฮักเดียวใจเดียว แต่ฮักผัวน่ะ ผัวผู้ยี่ผู้ย่ำส่ำใดก็เนาะ
หมูยุง
อ้าว สู้แล้วหลานคน มันใช่จะเกิดจะนอกนะ ที่อยู่ปรึกษา
คันมีหันมีนี่ก็งอกงอกงอกลงมาแล้ว คันมีเรื่องมีหยัง
เฮาผัดมาสาวแม่นแต่ว่าคือเลี้ยงกันมาพาใหญ่ก็ยังน้อยอยู่นำกัน บ่เบิ่งกันก็สิเฮ็ดแนวใดก็ต้องเบิ่งกันพี่น้องเอ้ย เบิ่งกันแหละ กับลูกกับหลานมีถึงอุปสรรคใดก็ต้องเบิ่งกันเนาะ บ่ต้องถิ่มกันพี่น้องเอ้ย
แม่นแล้วแหละ ເອື້ອຍນ້ອງພີ່ນ້ອງ ຮ້າຍຮ້າຍກັນໄດ້ ຜິດຜິດກັນໄດ້ພີ່ນ້ອງ ບາດຍາມຊິຕາຍແລ້ວກະງົມກັນຄືເກົ່າ.
ໂອ້ ເຮີ້ຍ ເຮົາກິນຜູ້ດຽວເບິດແລ້ວເຮີ້ຍ ນີ້ເຮີ້ຍ.
ໂອ້ຍ.
ມັນພໍໄດ້ນະ ເຂົ້າຄຸກບ້ານເຮົາມັນຍັງແຂງນະ.
ແຂງໄດ໋ ມັນແບບກະເດີຢູ່ເດ້.
ຂະໜາດຜົວເຮັດຈັ່ງຊີ້ກໍຍັງຄິດຮອດຢູ່ໄດ໋ຫັ້ນນະ ຍັງລັກໄຫ້ຜູ້ດຽວໄດ້ຫັ້ນນະກໍດີ.
ແມ່ນເລີຍ.
ຄິດຮອດຜົວຍ່ອຍໆໄດ້ຫັ້ນກໍດີ. ມັນສຸດຈະທົນເລີຍເນາະ ເຮັດແນວໃດ?
ແມ່ນໆ.
ສອງລອບໄປແລ້ວເນາະນີ້. ໄປກໍລອບໜຶ່ງເດ້ ໄປເຂົ້າລອບໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ເວົ້າງ່າຍໆກໍຄືໄປສ່ຳວ່າຝາກຫັ້ນແຫຼະເນາະ ຝາກເຂົ້າ ບໍ່ແມ່ນເຂົາເຈົ້າມາຈັບໃຫ້ຟຣີດອກ.
ສ່ຳຝາກຮະ.
ສ່ຳຝາກ.
ບໍ່ຖືກມັນຫຍັງດອກ.
ສ່ຳຝາກ ຈ້າງຢູ່ຄຸກ ເວົ້າງ່າຍໆກໍເນາະ ຝາກຢູ່ຄຸກ ຮອດປີແລ້ວກໍໄປ ຄັນບໍ່ຢາກເອົາອອກມາແລ້ວກໍໄປຍື່ນເງິນອຸທອນໄວ້ຢູ່ຫັ້ນ.
ອຸທອນມ້ຽນ ຄັນຫຼາຍປີກໍຕອນປີລະລ້ານລະລ້ານ.
ປີລະລ້ານ ປີລະ 1000 ກວ່າບາດພີ່ນ້ອງ. ຄັນຕາມເຣດເງິນຊຸມື້ນີ້ ແຕ່ລະປີ ແຕ່ລະປີ ຄົບຮອບປີຕ້ອງໄປເສຍເງິນ ເພື່ອບໍ່ຢາກໃຫ້ອອກມາເດ້ ຄັນບໍ່ໄປເສຍເຂົາກໍປ່ອຍອອກມາແລ້ວເນາະ.
ເຂົາກໍປ່ອຍແລ້ວ
ປ່ອຍອອກມາກໍຄົນເຮົາມັນຍັງບໍ່ທັນດີເດ້ ມີແຕ່ໄປອຸທອນໄວ້ໃຫ້ຢູ່ຫັ້ນຫຼາຍໆປີພຸ້ນແຫຼະບັດນີ້ 5 6 7 ປີພຸ້ນແຫຼະ ຄັນບໍ່ຕາຍກ່ອນ.
5 6 7 ປີພຸ້ນແຫຼະ ຄັນບໍ່ຕາຍຈາກກັນກໍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັ່ງຊິເອົາອອກມາ ໃຫ້ລະໄປຈື່ຊະກ່ອນ ເຂົາຊິຈື່ເນາະ. ຄັນບໍ່ຈື່ແລ້ວກໍ ຄັນບໍ່ຈື່ອີກເປັນຄືເກົ່າ ເຂົາກໍໄປອີກ ຂອງເຈົ້ານາຍມີເຮີ້ຍ.
ແມ່ນ.
ມີເຈົ້າມີນາຍ.
ພີ່ນ້ອງກໍຊິເຫັນຢູ່ດອກ ອັນມື້ໄປເບິ່ງໝໍລຳຫັ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງ ທີ່ເຮົາຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງວ່າລຸງເຮົາຫາກະໄດ້ຂີ່ລົດນຳຫັ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງ ນັ່ງຢູ່ທາງຫຼັງນະ ນັ້ນແຫຼະ. ເພິ່ນກໍມາແຕ່ປາກເຊພຸ້ນແຫຼະ ມາເອົາກັບປ້ານີ້ກໍແຕ່ເຫິງແລ້ວເນາະ ຫຼາຍພ້າຫຼາຍປີແລ້ວ ມາແຕ່ປາກເຊ. ອ້າຍແມ່ສາວສຸຍແຫຼະພີ່ນ້ອງ ອ້າຍລູກເອື້ອຍລູກນ້ອງ ຄືຍາຍຂຽວກັບອັນແມ່ຍາຍເງິງນີ້ແຫຼະ ຄືແມ່ອາເຕ້ກັບອັນພໍ່ສາວສຸຍຫັ້ນແຫຼະ. ອ້າຍກໍຈັ່ງຊັ້ນແຫຼະ ອ້າຍເອື້ອຍນ້ອງກໍຈັ່ງຊັ້ນແຫຼະ.
ຄົນເຮົາເຮັດຫຍັງມັນຊິຜິດກົດໝາຍໄປເນາະ ຜິດບ້ານ ຜິດບ້ານຄອງເມືອງໄປ ຜິດສາຍຫູສາຍຕາພໍ່ແມ່ປະຊາຊົນໄປ ອາລະວາດແບບຊັ້ນແບບຊີ້ ກຳເຮົາມີເຈົ້າມີນາຍ. ເພິ່ນກໍເຮັດວຽກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
6-7 ປີຈົບດີຈັ່ງພໍ້ກັນໃໝ່. ແຊບບໍ່ແມ່ເຖົ້າເຈົ້າວ່າ?
ແຊບໆ.
ຫື? ມັນຈະເປີດແລ້ວຕິເພງ ລິຂະສິດເຮົາໄດ້ແຕດໆໆ ມ່ວນສຽງລົງໃຫ້ແດ່. ເຮົາໄປຈະແຕດໆຢູ່ຈັ່ງໃດ? ໂອ້ຍ ເອົ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ ສຽງແຕດໆມາແລ້ວ.
ມີແຮງທຸກຄົນພີ່ນ້ອງ.